ฉันมีความสุข มั่นใจกับตัวเองมากเลยค่ะ ตั้งแต่ได้พบกับโปรเฟรม ฉันกล้าบริหารความสวยของตัวเอง อย่างสาวมาดมั่น เพื่อนๆต่างก็ทักฉันว่า สวยจัง ไปทำอะไรมานะ ดูสวยขึ้นมากเยอะเลย ผิวพรรณก็เปล่งปลั่ง ขนาดสาวเลยายังเทียบไม่ได้เลย ฉันตอบคำเดียว อย่างภาคภูมิใจเลยค่ะ โปรเฟรม ช่วยฉันค่ะ โปรเฟรม โปรเฟรม เพื่อนเพื่อนสุภาพสตรีทุกๆท่าน ลองดูสิคะ